อืมกินไม่ได้ลำไส้จะเสียเออเพราะน่ารักชื่ออะไรครับเนี่ย อืม อืมกลับมา เพื่อจะได้ มาครับ พามากินลูกชิ้นทอดโอ้นี่เป็นแต่แซ่บเลยครับเนี่ย แม่นครับเบิ่งสีก็รู้แล้ว โอ้นี่บอกปลาหมึก นี่ ขาดบ่ได้ฮอทดอก ครับผม บ้างเลย <laughs> โอ้โห สารนอนว่อนเลย เออ ลอยกระทง
เนี่ยเหรอ วันนี้แข่งเรือเหรอ
แกงเลือดผู้หญิงพร้อม
ลำวงอยู่ไสครับ ของสร้าง
มันเฮาบ่มีบ่
ไม่มีหรอก มีประกวดอะไรไม่ใช่
สนเลยครับแล้วแต่ชอบครับแต่มาบิ่งบนมัน บิ่งหลายวันแล้ว
มาว่า
ได้
เขาอันนั้นน่ะ เขาอันนั้นน่ะ
ยอด เบิร์ดหรอร้านนี้
ไข่ไง
เดี๋ยวแต่ข้าวเหนียว
แล้วก็ไข่
เดี๋ยวแต่ไข่ก็ต้องเอาเสียงขาครับ สีชมพูกับสีหมึกแซ่บบ่ครับ
อืมแม่นจ้ามันจะออกมา
เครื่องทอดอย่างดี แล้วข้างๆมีร้านไก่สดด้วยนะครับมีไข่สดก็มีสวัสดีครับผม มาครับ ลองลูกชิ้นกุ้งกับลูกชิ้นปลาหมึกก่อนเลย อืมฮ้อนๆราดน้ำจิ้มมาแล้ว เดี๋ยวเอาดองปูเป็น ช้อนเลย อืมกลับมา ลูกชิ้นสองแบบสุดยอดอยู่เนาะ อือหือ เบิ่งความว้าวครับเอาหนังไก่งามอีหลี ตัก อืม ได้ฮอดก้ามปูครับเมื่อกี้ อืม ยังสดๆอยู่เลย มาครับ ผักทางร้าน อ๋อแซ่บมากครับ เพื่อจะได้ อืมหอมมัน อื้อหือ เป็นปลาหมึกจริง อื้อหือ ไม่เห็นห่อนครับผม ว้าวมาก มักสุดครับขาดบ่ได้เนื้อ กับเปลือกมะกอก อืม หวานมาก คือเรากินแบบนี้สุดยอดเลยครับผม หวานบ่เซาเลย อ๊าดมาตำไหมสุดอีหลีครับ สุดมาก หน้าบ้านบ่ครับชื่อร้านเพิ่นปะป้ายไปไสบุนี่
เดี๋ยวเลี้ยงแท้
น้องปวด หืม สายฉีดสายเนยตอนนี้ สายเยอรมันตรงนี้ โอเคครับ เด็ด อื้อหือ ตำส้มตำให้แม่นะ ตำบักหุ่งอีก
มาตัวม่วง ตามได้ปะ
ตำเลยครับ จะไปฝากแม่นางแบบแซ่บสุดยอดเลย เอาส้มตำธรรมดาแม่วะ
ตามธรรมดาเอาอ่อนๆ
ครับ
น่ารักมากเลยตัวที่ดูสิ
สุดมาก ใช่ครับ แซ่บอีหลีครับ ต้องขอบคุณหนังไก่ที่ดีด้วยเด้นี่ จะไปซื้อนะครับแต่บางร้านนี่เหนียวบ่แซ่บแต่ร้านนี้โอเคเลย จะผัดไก่ทอดหาดใหญ่ครับตามใจอยู่หน้า
เนี่ยเอาแล้วโอนเนี่ย
สีไดมอนี่ล่ะ อื้อหือ แซ่บมาก เสียดหนังไก่ อื้อหือเบา ลูกชิ้นไหมครับลูกชิ้นไหม เรากินเอาร้อนๆก่อน หลอดหมาหน่อยไหม ให้ดมไม่เฉย อืมกินไม่ได้ลำไส้จะเสียเออเพราะน่ารักชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่รู้
ชื่ออย่างเปิด
มา ร้านนู้น
อ๋อโอ้น่ารักเลยครับ
ร้านไก่สด
พันธุ์อีหยังสิ ใส่ถุง
ชิสุไหม
โมแมน
ที่สุดผสม
ชิสุผสม
ส้มตำไปฝากยายตึงก่อน แซ่บอยู่แล้ว
จิ้มไป